เป็นอย่างน,างนังงงนง่นนู่นเถอะตุ้มไก่เซ็ตตุ้มไก่อ้มอะโออะสบายดีสวัสดีเด้เอพอแม่พี่น้องมากินข้าวแรงเหมือนกัน ต้มไก่ขัาวกุ้งพ่อแม่เป็นน้องตำท,ทั่วคือเก่าเอามามามาเอฟซีมามา,มา,มาลูกหลตทางนิวยอร์กเด้อเมื่อกี้เข่า้ำตาน้ำใหญ่เห็นกินเด้สนแรงได้บาทนี่ไปตอนไปการลยเด้วยตำถั่วแส่บ คนพ่อคนแม่ไม่รอดโอ้หอนแหงเลยคนนี้กับแปดสิบแปดองศาคนน,นั้นี้ Hmm, Take a bit of vineyard, บายดีสบ่ไดีพี่น้องเขาว่าดดังหพวงนอนวานนี้พาเด็กกินกาแฟตอนคำ่ำกลางคืนน้ำมันอยังนอนบ้านเนี่ยมาตรการอยากนอน,นเรนียราารนนบรนน้อยพวงนอนเลยก็ามาวาอยาเนี่ยกินยาก็้นอ,อย่างนอนสามสิบนาทีพี่น้องจริงๆเลยใช่ป่วยอยากนอน บุญแต่ว่าไปการมัวนอนบุญเนะี่บุญมัคเคยไปการเขาอยากนอน,นคือกเขาพี่เมือนนอนเนาะก็พี่มันก็นบาอยู่คน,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 นเนดีนอนก็ชั่วโมงอืมบจับประมาณเท่าเนาะแป้ฟเ้าแป้เนอ้าวเร็จมือกินข่าวด้วยพี่น้องเดอ้อมาน้ำกินส็เสร็จ ที่ผแสบปัญหาจะค้องหงอนนอนเนาะไม่เึ้นม่อยาบนอนก็นอนกดปาดปาดตัวงบุรับ

อันตรงเป็กไก่เป็กไก่เนี่ยครับไก่เห็น <c oughs> ใส่น้ำมันหอยเลยนี่นตะกรวดเรื่องข้าคือเรื่องร,ร,ร่างตื่นเมียเป็นผู้นอนปวเป็นผูจกินตากับบกข้น ăn bước cật tàu bên bên ấy, cái này cái thuyền biển này, nhà tôi sẻ cả bố sẻ nó cày nè, Bạn hoa có cái lại ừ. À. <laughs> <laughs> ừ. mắc tính gần gần tính gần hơn. Bất thế này là cái gần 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 được gần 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 để gần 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 rồi gần cái gần gần này gần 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 có để gần gần

ไปนอนเด่นตาพอ่อเอ็ดกินนื้รับบุ้งเหมือนมันบอกรับบุ้งเหมือนอมาได้นอนนะเด่นไปเองมากินเบื่อเด่นเจอกัน ไก่นี่มันเป็นเอาเข้าเก็บเอาไข่ไหม,มนี่มีโพดีได้ชือมาเป็นบ,บล็อกบล็อกหนึ่งตอนแรกก็รอนนะยืมไม่จำวะลุงงานหนักลุเนี่ยดูเนี่ยพัวประจอยเล็นงาน ก็ไม so mm ่รูมยกี่เพื่อดงเจ้าดวงเนี่ยเป็นงู่แหมแหมนดีแหงนู่นนะเขาเขคอแช่ด้ ก็พยายากนอนนะเพื่อทขับข้าขก็เสร็บข้อมันยังมีอ่ะข้อไก่พีชมีเอ็กซ์สิเมีไก่ยำกนลอยหมักปิ้งนะยพี้บมาติมหมดเลยับผม เมื่อบุรุษสาวโทอมาเมื่อไงก็ยังบอกใจอกตวต้องนันหน่ใจขนาดนี้พางขี้แต่นอนเอาเงิาเยอะใจขนาด mình tôi cái phần con phần ta Mình tạo nó đắp vậy Không có chạy Thôi rồi มันอยากนอนหัวมันนอนมุคคาดบีน้ำมันปลูกหลายหน่อยเนาะนะคู่พวกกินขาดหกตังแบะนี่คือเกินมังหาได้หน่อยมันปลูกชามเขือนนะบุคคาไงเราผู้เดียวกินเดียว กวนอินกัน m i ệ n ปีนี้เขาบริษัปลูกมันแต่ในมันเกิดเนาะโอ้ไงบริเก็ตบอกปลูกวะในมันบริเก็ตแต่ว่าบริทุ่มนี่มันเกิดคนบริตก็ได้เป็นพวกแบบ มันดีดอกไวเหมอกคือเขาจะบักตัว không kịp cái miếng hỏi à. <laughs> <laughs> nó kèm thêm hôm mọi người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  mọi đi mọi ngườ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 i ก hmm. ็ไ่คือกีเนอะเียแท้มนมีแ่ยักษ์คือเป็นวาวแบบ4มีนด้วเต็มทีไก่ วันนี He ้ซีบุลามีคลิปยังลงได้ละเพราะว่าเดี๋ยวมีเวลาไปถ่ายมีทะเลกระเบื้องในเด้อพี่น้องเด้อมีหน่อยมีลายกระเบื้องในเด้อติดตามในเด้อพี่น้องเด้อก็พี่นกำลังใจเพอดีมินะ กูกินวิเดียร์มีอะบุ๋มมากซื้อมาทรงนะี้เนาะแต่หนึปป่งสิบเจ็ดสิบแปดครั้ไปไปเวิรงหอยมันมีหอยกินหอย ตลาดคิ่หอยสิเตอร์ của mẹ phải ừ. để Tua ừ. đẻ Tạm một tua đẻ mà Chép của một tua này đây à. ừ. Cứ cần Cứ Cần thua ngon nó khá ngon ข้นเหี่ยวอ่ะชวนเหี่ยวอ่ะคุณตกหวานเนี่ยมันไม่ไ้ห่อนเหี่ยวคือเก่าผักเนาะลาไมั่เหระเรื่องใหญจะกินเลยคุณลากระเปิองอนหนักใจกับใจ เดี๋ยวยดายมากขำม,มึงนะ ข้าไม่เนกินเขาข้ามอ่าฮิบมเา็มเนาะนี่อยาก,าก <c oughs> ุ่อยากกินเขาวห้กินมากหม่ตัวตาเข <c oughs> าตัวกระกอบ ่าอโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องครบมุกครบใจลูกหลานที่ติดตามเจ็บซีทรวงมุมโลกเนาะให้อยู่ดีไม่แห้งให้ตลอดปลอดภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเสกเสือนาไทยกับปัตจักขอเข็นเว็นนอนพี่น้องชาวไทยก็คิดเป็นวัวเป็นไงเนาะบโดยเฉพาะอยังเกิดขึ้นแหละมันนะเก่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันยังเกิดขึ้นกับลำบาก โอเคเด้อพ่อมแม่พี่น้องดีดีมีแห้งพี่นอ้องจบจบมาดนดำด้วยแล้วพี่น้องเด้เออ้าวบายบาย